กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะสึนามิ Channel นะฮะในทริปกาฬสินธุ์ใน part ที่ 2 นี้นะครับ part ที่ 2 เราจะพาเพื่อนเดินทางไปยังร้านกาแฟอีกแล้วนะฮะเป็นทีนี้ไปกินข้าวเที่ยงนะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวห้อยคงห้อยขาอะไรด้วยนะครับแล้วก็มีใบ บัวแบบยักษ์ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับชื่อร้านว่าร้านกาแฟ ทุ่งเงินนะฮะอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงบ้างใน EP ที่แล้วที่พาไปเที่ยว ไปดูองค์พญานาคก็น่าจะสวยงามนะยังเป็นอีกที่หนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้จักนะครับก็ให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเพื่อเป็นการโปรโมทเนาะ อย่าง EP นี้ เราไปเที่ยวกันต่อนะฮะยังอยู่กับกาฬสินธุ์อีกหนึ่ง EP แบบเต็มๆนะฮะ ไปดูกันว่า EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ จริงๆเส้นทางที่ไปร้านกาแฟนะครับเพื่อนสามารถไปได้หลายทางนะเราวิ่งเข้าไปที่ตัวกาฬสินธุ์ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางกำมะลาไสยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราวิ่งมาจากมุกดาหารอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อลัดไปชนกันมันจะเป็นสามเหลี่ยมพอดีนะครับก็เดี๋ยวจะไป ชนกันตรงร้านพอดีว่าจะวิ่งทางไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกใครอยากซัดยาวไปถึงกาฬสินธุ์ก็ได้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็ทางนั้นก็น่าจะระยะทางพอๆกันจากตรงนี้นะ เราเลือกตรงนี้ก็อีก40โลเราก็จะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจะอร่อยแค่ไหนจะอร่อยหรือเปล่ารอลุ้นกันนะ ร้านไหนที่รีวิวนะครับ เราไม่รับประกันนะครับว่าจะอร่อยไหมนะมันอยู่ที่ทุกคน รสใครรสมันจะชอบไม่ชอบนะครับแล้วก็ เหมือนกันเป็นการทดลองเหมือนกันนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราดูรีวิวแล้วมันหน้าตามันดีมันต้องอร่อยนะไม่ใช่นะครับเราก็ตอบไม่ได้เนาะบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แล้วแต่เลยนะอย่าไปผูกมัดว่าเอ้ยร้านไหนที่ถูกรีวิวร้านนั้นต้องอร่อยอย่าไปคาดหวังนะครับเพราะถ้าเราคาดหวังเราจะ ผิดหวังได้นะเราอย่าไปคาดหวัง <laughs> ทุกอย่างมันมีทั้งดีและไม่ดีอร่อยและไม่อร่อยแล้วแต่คนนะ ขี่มามั่วไปมั่วมาตาม GPS มาออกอำเภอโพชัยบ้านพี่โอเฉยเลย <laughs> แบบงงๆอ๋อมันลัดทางนี้ได้เพิ่งรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปอีกสักหน่อยจะเจอปตท.แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เอาไม่รู้นะนี่ว่าไปทางนี้ได้ โหไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย เอานะฮะเพื่อน ทะลุ มาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้น่าจะเป็นอำเภอร่องคำนะครับจังหวัด ร้อยเอ็ดนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งตรงไปประมาณ20กิโลนะครับ ก็น่าจะถึงร้านกาแฟแล้วไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะอยู่ตรงไหนนะ ขี่ไปมั่วก็ทะลุมาร้อยเอ็ดเฉยเลยว่ะ มาได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะออกมาจากอำเภอร่องคำ ก็วิ่งตรงยาวไปอีกประมาณ20กิโล ก็จะถึงแล้วนะ GPS บอกว่าอยู่ถนนเส้นนี้นะครับ ก็น่าจะ ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ ชมวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ เอาแล้วนะฮะ ขี่ไปขี่มา จะถึงแล้วเพื่อนๆเร็วมากเลย ยังรู้สึกว่าขี่รถไม่คุ้มเลยนะฮะวันนี้ อ๋อมันสามารถวิ่งมาจากยางตลาดได้นะโอ้จะถึงขอนแก่นแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ๋ออีก70 กิโลก็ถึงขอนแก่นแล้วเนี่ย นี่ไงน่าจะใช่นะร้านกาแฟทุ่งเงิน น่าจะใช่จริงๆด้วยนะฮะนี่เลย จอดตรงไหนได้บ้างเอ่ยเนาะเดี๋ยวจะจอดข้างในก็ได้ เอาข้างในเนาะหรือจะเอาตรงนี้พี่ เอาข้างในดีกว่า เนี่ยมันมีทางเข้า กาแฟสดทุ่งเงิน อ๋อมันมีที่นั่งแบบนี้พี่นึก เอากูเข้ามาถูกไหมเนี่ย <laughs> อ๋อคือหลายเจ้าของ
จิ๊บรับออเดอร์หน่อยพี่เราจะสั่งก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวกัน มีเมนูอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ ต้มยำมีไหม
ไม่มีค่ะ มีแต่น้ำตกค่ะ
น้ำตกพี่เอา
เนื้อเปื่อย
บะหมี่เหลืองพิเศษ พิเศษเครื่องแน่นๆเลยน้ำตก หนึ่งถ้วยจ้ะ
เนื้อเปื่อยหรือว่าเนื้อสด
ที่นี่นะครับ มีทั้งร้านกาแฟนะร้านกับข้าวอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะเขาบอกว่าเป็นคนละเจ้าของกันแต่ว่าใช้พื้นที่ร่วมกันใครอยากทานอะไรก็สามารถสั่งได้แล้วแต่เลยนะเลือกได้แล้วก็ มีดอกบัวใหญ่ๆแบบนี้สามารถลงไปยืนได้นะแต่เป็นบ่อด้านหลังแต่ช่วงนี้บัวยังไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวไว้ตอนบัวสวยๆในรีวิวอ่ะมันสวยมากเดี๋ยวไว้กลับมาใหม่ น่าจะ work เหมือนกันเดี๋ยวไปรอชิมอาหารว่า จะอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับคือจุดที่เขา ให้ลงไปยืนถ่ายรูปบนบัวนะเพื่อนๆตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราน้ำหนัก127กิโล ไม่น่าจะรอดนะครับ ก็ได้แต่นั่งดูบรรยากาศแล้วกันเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันครับ ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก
ลองรสชาติ
ลองชิมดูสิ
ว่า
อร่อย
แก
หวาน
มี น้ำวุ้นลูกตาลค่ะ แล้วก็น้ำส้มสดค่ะ
น้ำส้มสดว่าน้ำวุ้นลูกตาลนี้เป็นยังไงเป็นถ้วยเหรอ น้ำวุ้นลูกตาลนี้เป็นยังไงเป็นถ้วยเหรอ อ๋อเป็นขวด นี่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อร่อยนะใครที่มาเที่ยวร้านกาแฟทุ่งเงิน ต้องสั่งอะไรนะ น้ำลูกตาลน้ำผึ้งผสมวุ้นลูกตาล โอ้โหโคตรอร่อย รสชาติดีมากนะครับราคาขวดละ30 บาทแล้วก็น้ำส้มนะเขาบอกว่าน้ำส้มที่นี่เป็น signature เหมือนกันอร่อยน้ำส้มคั้นแท้ๆนะครับเนื้อส้มก็แบบเยอะนะเพื่อนๆขวดละ30เหมือนกัน เฮ้ยแนะนำไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ การันตีโดยเจ้าของร้านผู้ชายเดินมาส่ง3 รอบแล้วนะฮะ สุดท้ายจะซื้อกลับบ้านหมดครับผมไม่ได้กินแล้ว <laughs> ของอร่อยหมดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อไปเที่ยวเขื่อนกันดีกว่า เราจะไปที่ไหนก็รอติดตามกันใน จุดต่อไปนะจ๊ะ นะฮะตอนนี้ก็ขี่ผ่าน แถวแถวพระธาตุยาคูก็เห็น เขาเอิ่นอย่างนะคุณแม่ ทุ่งบ่ ทุ่งนะครับเป็นของอีสานบ้านเราใช่ไหม ของภาคเหนือมันอันเดียวกันไหม
ใช่ค่ะภาคเหนือ อันนั้นเขาไปเรียกตุง
ตุง อันนี้คือไหม
อันนี้
อันนี้คือไหมพรม
พรมนะครับ
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกทุงใย
นี่แม่กำลังทำอยู่
นี่เขากำลังทำอยู่นะครับ
แมงมุม ทุงใยแมงมุม
พี่นึกไม่ลงมาดูก่อนเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ นี่เนี่ยคุณยายกำลังทำอยู่นะครับ โอ้สวยมากเลย
ค่ะอันนี้กำลังจะร้อยมันอยู่นี่
กำลังจะร้อย ที่นี่คือทำแต่อันนี้บอกที่หมู่บ้านนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ทุ่ง
ไม่เขาเรียกว่าเป็น กิจกรรมหรืออะไรนะเขาเรียก
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านที่นี่ใช่ไหม สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่
ช่วงนี้
อันนี้มันมีความหมายไหมว่า คือไป มันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
อธิบายแม่เยอะเขา
ขอเป็นพรีเซนเตอร์มาอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่ามันมีความหมายว่ายังไงพวกเนี้ย
ทุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าทุงใยแมงมุมนะคะ จะเป็นทุงใยแมงมุมเป็นโมบายก็ได้ประดับก็ได้
ครับผม
หรือบางคนเขาก็เอาไว้ถือว่าเป็นพุทธบูชา
อ๋อ
เป็นพุทธบูชาถือว่าถ้าใครทำทุงใยแมงมุม ไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการเหมือนกับไต่บันไดขึ้นสวงสวรรค์
อ๋อ
หรืออีกในหนึ่งเขาก็ถือว่าเป็นการเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียก โชคลาภเงินทองไม่ขาดสายเหมือนเส้นใยแมงมุม
ชักใยเหมือนแมงมุม
ค่ะ
อืม
คือนำสิ่งที่ดีๆเข้ามากระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ครับผม
เหมือนคำชะโนดอ่ะคำชะโนดก็
ประมาณนี้ค่ะ แต่
ครับ
ค่ะ
พญานาค
ใช่ครับที่นี่ก็จะเป็นทุง
ใช่ค่ะ
ค่ะทุงค่ะทุงใยแมงมุม
อืม
แต่ละบ้านแต่ละวัด
อันนี้จะเป็น ไหมพรมนะคะ
ครับ
ที่ทำด้วยไหมพรมแต่ว่าที่ทำด้วยได้อีกพิเศษอีกแบบหนึ่งก็มี
ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะมี เดี๋ยวจะเอามาให้ดูก็ได้ค่ะ
นี่นะครับ
กาแฟบ้านเราก็มีนะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน เล็ก
อันนี้เป็นโมบาย
ๆจะเป็นลายพิเศษขึ้นมาที่มีความ
อ๋ออันนี้คืออันเท่าไหร่
อันนี้ 200 ค่ะขายค่ะ
ขายไหมอันนี้ขายไหมเนี่ย
อันนี้คืออันละ100
อืม
ค่ะ มันจะเป็นลาย เขาเรียกว่าลายสร้อยฟ้าจะเป็นลายค่ะ
สร้อยฟ้า
ลายสร้อยฟ้า
อุ้ยฉุดฉาดดีอะ
ค่ะ
มีหลายลาย
จะเป็นหลายลาย
ลวดหลายลาย
เพราะว่าเราตั้งเป็นลายขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น
ลายนี้อยู่ที่เราจะถักเลยใช่ไหมครับผม
ลายกาฬสินธุ์ใช่ค่ะ อันนี้จะมีสีเกี่ยวกับเงินทองโชคลาภมีสีเขียวอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่า ลาย จันกระจ่าง
จันกระจะ
ค่ะ ลายจันกระจ่างคือประดับตกแต่งได้ แล้วอันนี้คือได้พิเศษที่ว่า
อ๋อนี่
จะเป็นเครื่องประดับ
ปิ่นปักผม
ค่ะ
เป็นปิ่น
แรกๆของชุมชนเราก็จะเป็นทุงประมาณนี้
เป็นเข็มกลัด
เริ่มก็จะเป็นอย่างนี้ เรายังไม่มีลวดลาย
ครับ อันนี้สมัยแรก
ค่ะ แรกๆ แล้วต่อมาเราก็จะทำเป็นลายขึ้นมา
ๆอืม
แล้วก็ต่อยอดมาเป็นเครื่องประดับ
ปิ่นปักผมมาพี่นึก
เป็นปิ่นปักผมเป็นต่างหู
เป็นไม้ด้วยเท่
เข็มกลัดก็มี
เป็นเข็มกลัดค่ะ
อื
เอาไปฝากเพื่อนไปต่างหูเอาไปฝากแฟน
ม
ค่ะอันนี้ก็เป็นของฝากของที่ระลึก อันนี้ก็คือลาย
พวกนี้ราคายังไง
ชิ้นละ50ค่ะ แต่เข็มกลัดนี่ไม่ถึงค่ะ เข็มกลัดนี่ก็3 อัน 100
อืม เฮ้ยดี เอาละ
แต่อันนี้คืออันนี้มันจะเป็น
ผมตัดสินใจผมจะเอาแบบผมชอบแบบเนี้ย
ค่ะ
มันดูนั่นดีอ่ะ
เลือกเอา
หน้าบ้านสองอันเนาะ
นี่ก็เรียกสามมิตร
เลือกมาต
อืม
กแต่งได้
เอาสีอะไรดีอ่ะพี่นึก สีแดงนี่ก็สวยนะ
พี่ดูน้ำเงินขาวกับแดงไง
ฮะ
อันนี้จะเป็นสีประจำของกาฬสินธุ์
นี่ สีนี้นี่สวย
นี่แหละสีพระธาตุสีของพระธาตุยาคูที่เป็นอัตลักษณ์
พี่ว่าสีไหน น้ำเงินนั่นก็สวยนะ
น้ำเงินก็สวยพี่ชอบน้ำเงินนะน้ำเงินขาว
ของกาฬสินธุ์ น้ำเงินเด่นมากค่ะ
น้ำเงินคือเด่นมากอ่ะดูดิ
มันแตกจากขาว
แต่บ้านสีเทาอ่ะ
บ้านสีเทาใช่ไหม
ใช่ครับ น้ำเงินขาวบ่เอาน้ำเงินขาวสองอันก็ได้ครับ เอาน้ำเงินขาวสองอันอันละ100เนาะ
เอาไว้แขวนตรงโชว์คือเด่นมองมาไกลๆเด่น
เออผมจะเอาไว้หน้าบ้านเลยเนี่ย
ค่ะ
พี่ชอบสีนี้
แขวนคู่กันเลยค่ะ
เตะตาดี
โอเค ได้แล้วนะครับ
เดินมานี่อันนี้เตะตา
ยังไงฝากหมู่บ้านไว้หน่อยคุณแม่ชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
ค่ะ อันนี้ชื่อหมู่บ้านเสมานะคะ หมู่บ้านเสมาตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
คือต รงพระธาตุยาคูพอดี
พระธาตุยาคูค่ะ ของเรานี่ก็คือเป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วไป
อยู่ข้างวัดวัด ในวัดอันนี้สวย
มาไหว้สักการะนะคะ ขอพรพระธาตุยาคูถ้ามา
ครับผม โอเคครับ
ใค รอยากได้อะไรก็มาอธิษฐานเอาจะได้สมหวัง
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญมาเที่ยวนะคะวันมาฆบูชาจะได้เราไม่ได้จัด
ขอบคุณครับ เนาะเสียดายเนาะ
เรายกเลิก จะได้มาก
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลยครับ ได้ความรู้ด้วยเห็นไหม ได้เสียตังค์ด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆหมู่บ้านนี้นะ เป็นหมู่บ้านที่ทำแล้วกันเป็นผลิตภัณฑ์หมู่บ้านดีกว่า นะนี่ก็มีนะเห็นไหม ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดมีแบบใหญ่ๆด้วยนะดูดิด้วยนะเหมือนแชนเดเลียเลยอ่ะ <laughs> ว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่ามีร้านกาแฟขนมตรงนี้ก็อร่อยนะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวแวบเข้าไปดูสักนิดนึงฮะไม่ได้เดินหรอกนะเพื่อนๆนะ ขอแค่ขี่เข้าไปดูเฉยๆว่าเป็นยังไงอ๋ออยู่ตรงอุ้ยเขามีหมู่บ้านเรือนไทยด้วยเหรอพี่ อ๋อ โอ้นี่ทุงเริ่มเลยอ่ะเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่เขาจัดงาน นมัสการหรือว่าบวงสรวงพระธาตุยาคูนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาถ่ายนะครับ มันผ่านไปแล้วปีนี้เดี๋ยวนั่นแหละไว้ปีหน้าเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายกันใหม่นะสวยมากเลยดูทุงเลย ดูดิตรงนี้สวยมากเลยนะพี่นึกนะ โอ้งามมากอ่ะนะเพื่อนๆดูในโกโปรไปก็แล้วกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อสวยสวยสวยที่นี่ใช้ได้เลยนะ โอ้ยมีซาลาเปาด้วยอ่ะ หิวอีกแล้วว่ะ อุ้ยเพียบเลยว่ะ เอาแล้วนะฮะ ขวามือคือสันเขื่อนนะเริ่มต้นแสดงสันเขื่อนแล้วนะครับ ใช่ เดี๋ยวเราก็วิ่งเข้าไปถึงประตูระบายน้ำด้านในเลย เนี่ยร้านอาหารเพียบเลย นี่นะครับเพื่อนๆคือร้านอาหารแล้วก็ มีแพด้านล่างมั้งเนี่ยเห็นไหมเขานั่งเล่นกันเนี่ย เพียบเลยนะครับ เขื่อนก็ปล่อยน้ำออกมา ร้านอาหารเพียบตรงนี้นะ ขึ้นมาอยู่ที่สันเขื่อน ตรงประตูระบายน้ำเลยนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ย ก็ ไม่รู้ว่ามีทางขึ้นไหมแต่ว่าผมขึ้นมาทางพิสดารกว่าชาวบ้านเขาหน่อยหรอกเมื่อกี้ แต่ว่ามันมีพวกรถสปอร์ตนะ CBR 650R ขึ้นมาได้แสดงว่ามันต้องมีทาง เพราะรถสปอร์ตก็คงไม่ปีนเหมือนผมนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับสวยแล้วก็นี่เลยเราก็ได้บรรยากาศแบบนี้นะฮะ นะฮะก็ขึ้นมาได้คันเดียว นะครับคันหนึ่งก็จอดไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรา ชดเชยพี่นึกเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงริมฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกัน นะเดี๋ยวไปที่หนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของเขื่อนลำปาวเหมือนกันนะครับ มีโอกาสจะไปกางเต็นท์อยู่นะตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่าจุดไหนนะตอนนี้สันเขื่อนก็ประมาณนี้เนาะป้ายสันเขื่อนที่อยู่มีพญานาคอยู่ตรงนู้นนะฮะคือวัยรุ่นเยอะเราไม่เข้าไปดีกว่าเรากลัวโควิดด้วยเราก็มาอยู่ ห่างๆอย่างห่วงๆนะจ๊ะไปเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งกันว่าเป็นที่ไหนฮะ แล้วนะฮะเพื่อนๆตอนนี้อยู่บนสะพานเทพสุดานะครับจุดสุดท้ายของเราที่จะ มากันในวันนี้เนาะ คือมีทุกอย่างแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่นั่งเล่น ที่กางเต็นท์ ร้านอาหารล่องแพ แพปลานะฮะ ยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวช่วงน้ำขึ้นนะครับตอนนี้คือน้ำเยอะมากนะฮะแล้วก็ สบายขึ้นเยอะนะครับสวยด้วยนะไม่ได้มานานแล้วนะครับ เรามาถึงเราก็กินนะครับเมื่อกี้เราซื้อสำหรับขนมจีบมา หาย กาโคดี นะครับจุดสุดท้าย ก่อนจะกลับบ้านนะครับ นี่เลย viewpoint ที่ดีที่สุดในเพลานี้นะครับก็คือ เขื่อนลำปาวบริเวณสะพานเทพสุดานะครับด้านหลังที่เพื่อนเห็นก็คือสะพาน เทพสุดานะ เห็นไหมตรงนั้นนะครับ ก็บรรยากาศสวยงามนะครับเหมาะกับการมานั่งเล่นกางเต็นท์ได้นะครับ เป็นไงวันนี้คุ้มค่าไหมพี่นึกเราไปกันกี่ที่นะวันนี้เนี่ย ไปกัน5ที่ <laughs> เต็มอิ่มแบบว่าเต็มอิ่มแบบจุใจนะครับยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่แล้วกันเนาะวันนี้ก็ฝากกาฬสินธุ์ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆพี่น้องชาวอีสานด้วยนะครับ บรรยากาศดีลมแรงๆนะไม่รู้ในกล้องจะได้ยินไหมนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เดอะสึนามิ คลิปนี้และก็คลิปอื่นๆด้วยนะครับ EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะฮะช่องนี้มีทุกอย่างรวมมิตรทุกอย่างไปทุกอย่างทำทุกอย่างนะฮะกางเต็นท์นอนโรงแรมอย่างหรูก็ทำมาแล้วนะ กางเต็นท์ก็ไปมาแล้วบุกป่าฝ่าดงไปมาแล้วเหลืออะไรที่ยังไม่ทำเดี๋ยวพาทำให้หมดปีนี้นะฮะ แล้วบอกเลยว่ากลางปีเราจะมีทริปลงเบตงนะฮะ ยาวๆ 11 EP ให้เพื่อนได้ชมกันเลย ค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ EP นี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย